มาถึงอีกหนึ่งเรื่องกันบ้างครับ เปิดรายการด้วยสิ่งที่สร้างกำลังใจให้กับคุณผู้ชมแล้วเนี่ยแน่นอนอีกหนึ่งเรื่องสำคัญเรื่องราวของเทคโนโลยีก็เข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรามากๆเลยเราปฏิเสธไม่ได้เลยยานัทในยุคปัจจุบันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ก็จะเห็นว่าพวก AI เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรามากขึ้นไม่ว่าจะเดินทางไปไหน อย่างเรื่องของระบบราชการเองเดี๋ยวนี้ก็มีการนำเรื่องของเทคโนโลยี AI เนี่ยเข้ามาบูรณาการมากยิ่งขึ้นพี่บอลอย่างงานล่าสุดค่ะที่เกิดขึ้นที่นายกรัฐมนตรีนะคะได้ไปเป็นประธานแล้วก็ไปร่วมปาฐกถาก็คืองาน AWS Summit in Bangkok ค่ะ ก็เพื่อผลักดันการใช้เทคโนโลยีคลาวด์ในไทยนะคะ มาอำนวยความสะดวกแก่ทุกภาคส่วนทั้งรัฐและเอกชนนั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็จัดขึ้นที่ Plenary Hall ชั้น 1 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ นายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานกล่าวเปิดงานนะคะ งานนี้ค่ะจัดโดย Amazon Web Service ซึ่งเป็นบริษัทผู้เชี่ยวชาญด้าน Cloud Computing ค่ะ
ใช่แล้วครับ โดยท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะก็ได้มีการกล่าวถึงความรู้สึก ท่านบอกยินดี แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ครับ ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษเลยที่จะได้แสดงถึงศักยภาพของประเทศไทยที่มีความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นด้านทางเทคโนโลยีนะฮะไม่ว่าจะเป็นทิศทางการเจริญเติบโตของโลกดิจิทัลด้วยด้าน economy นะฮะในประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันนี้เราจะเห็นเลยว่าท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเลยทีเดียวนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันนี้ครับคนไทยนะฮะหลายหมื่นคนเลยที่ทำงานเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับ Economic System นะฮะของ AWS ด้วยนะครับทุกคนเนี่ยมีศักยภาพที่ดี มีทักษะมีองค์ความรู้ที่พร้อม ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในศักยภาพของประเทศไทยที่พร้อมจะถูกปลดปล่อยออกมานั่นเอง
ค่ะซึ่งในงานนี้นะคะนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มีการกล่าวถึงประสบการณ์ในการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีคลาวด์นะคะซึ่งคลาวด์เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน breakthrough technology ด้วย ก็จะช่วยลดในการลดต้นทุนต่างๆของการทำงาน มีการเพิ่ม speed to market ของการ deploy workflow ใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้งานของประชาชนได้ดียิ่งขึ้น
ครับ
ซึ่งเมื่อทีมงาน productive มากขึ้นเนี่ยการบริการต่างๆของภาครัฐมันก็จะดีมากยิ่งขึ้นด้วย
ครับ
แล้วทั้งนี้นะคะรัฐบาลก็พร้อมที่จะปรับปรุงระบบงานของราชการให้ทันสมัย แล้วก็ต้องบอกว่าเป็น agenda ที่สำคัญค่ะที่รัฐบาลกำลังผลักดันในการประชุมครม.เมื่อปลายปีที่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ทางด้านของครม.เองเนี่ยก็ได้มีมติในการเร่งขับเคลื่อนนโยบายการใช้คลาวด์เป็นหลักค่ะ เพื่อลดภาระเงินลงทุนในระบบ IT ของภาครัฐด้วย คือเมื่อเปลี่ยนไปใช้คลาวด์มากขึ้นเนี่ยระบบราชการแน่นอนว่าดีขึ้นประชาชนมา ติดต่ออำนวยความสะดวกต่างๆ มันก็จะลิงก์ถึงกัน อาจจะต้องไม่ต้องใช้กระดาษแล้วนะคะพี่บอลก็คือ
ทุกอย่างมันง่ายขึ้นหมด
ทุกอย่างมันง่ายขึ้น คือเมื่อก่อนอาจจะต้องไปถ่ายเอกสารเดี๋ยวนี้คือลิงก์กันได้เลย
ล่นระยะเวลาที่พี่น้องประชาชนจะมาติดต่อกับราชการบางทีมารอเป็นวันๆเลยเขาก็แบบว่าโอ๊ยทำไมช้าจังเลยพอมาใช้ระบบคลาวด์รวดเร็วขึ้นง่ายขึ้นเป็นคลังข้อมูลเก็บระบบทุกอย่าง
ใช่
เป็นระบบระเบียบมากขึ้นการทำงานต่างๆมันก็ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น
ใช่ค่ะก็
นี่
อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้อย่างมากแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายลดความยุ่งยากในระบบราชการด้วยอย่างที่บอกไป
ครับ
แล้วก็คลาวด์เองเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้กลายเป็นเรื่องของกระดูกสันหลังของเทคโนโลยีคือเรียกได้ว่าไปที่ไหนอ่ะมันไม่มีใครที่ไม่ใช้คลาวด์แล้วเนาะเดี๋ยวนี้
ไม่ใช้คลาวด์แล้วนะฮะเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งหมดธนาคารก็ใช้การท่องเที่ยวก็ใช้ marketing ก็ใช้ภาคการศึกษาก็ใช้ระบบคลาวด์กันหมดแล้วนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีล่าสุดเนี่ยนะฮะหลายภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบราชการเนี่ยก็จะมีการนำเอาคลาวด์เนี่ยมาใช้ด้วยนะฮะแล้วก็เชื่อมั่นว่าในระยะยาวเนี่ยก็จะมีการขยับขยายการใช้งานอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการพัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยโดยรัฐบาลครับก็กำลังเดินหน้านะฮะในการปรับปรุงโครงสร้างอุตสาหกรรมอื่นๆคู่ขนานไปด้วยกับการดึงดูด Data Center เพื่อมุ่งหมายนะฮะการเป็นศูนย์กลางของ Digital Economy และเทคโนโลยีนั่นเองครับนี่
ค่ะก็ถือว่านายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้กล่าวในการเปิดงานด้วยว่ายืนยันที่จะสนับสนุนในเรื่องของ การลงทุนในลักษณะนี้เพราะว่าเชื่อว่าประเทศไทยเองก็ win ส่วนของ
ครับ
AWS เองก็
ก็วิน
win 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 กันทั้งคู่นะคะแล้วก็เชื่อมั่นว่าในการร่วมมือในครั้งนี้ค่ะก็จะยกระดับในเรื่องของ Digital Literacy ให้กับคนไทยมากขึ้นนะคะก็นำไปสู่การเติบโตในเรื่องของเศรษฐกิจไม่ว่าจะมีการค้าการลงทุนเข้ามาถ้ามีการลงทุนในเรื่องของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเข้ามามากขึ้นนะคะแล้วก็ในงานประชุมครั้งนี้ค่ะพี่บอลต้องบอกว่าเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่มากๆเพราะว่ามีผู้เข้าร่วมงานกว่า
ครับ
2,500 คนเลยนะคะก็ประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีต่างๆนักธุรกิจนักลงทุนชั้นนำของไทยแล้วก็ต่างประเทศเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนเรื่องของ Cloud Computing ร่วมกันค่ะ
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยภาษาแบบวัยรุ่นเขาบอกหอมกลิ่นความเจริญใช่ไหม
ใช่คือกลิ่นเข้ามาแล้วอย่างประเทศไทยเนาะ
ใช่นะแบบนี้เลยนะ ใช่จริงๆคือต้องบอกเลยความเจริญเข้ามาเรื่องราวของเงินลงทุนเข้ามาเรื่องราวของคนเก่งเมื่อกี้บอกไปผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนักธุรกิจนักลงทุนต่างๆทั้งจากไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยก็มาคนเก่งๆมาพัฒนาเราก็ได้รับความรู้ที่กว้างขึ้นด้วยโตขึ้นอีกนี่นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือเรื่องราวของสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะมาอัปเดตกันในเรื่องของ Ignite Thailand ด้านเทคโนโลยีด้วยและเดี๋ยววันนี้อย่างที่บอกกันว่าช่วงบ่ายก็ยังเน้นในเรื่องของการเกษตรใช่ไหม Ignite Thailand ของเราไม่ทิ้งเรื่องการเกษตรเนาะ
ใช่ค่ะก็ไม่ทิ้งเรื่องการเกษตรคือนายกได้บอกไปว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนาะเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเดินหน้าพัฒนาไปด้วยกันคนไทยจะต้องมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ใช่ ควบคู่กันไปพร้อมๆกันเลยเทคโนโลยีก็ต้องล้ำนำสมัยไม่ตกเทรนด์เรื่องของการเกษตรซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศไทยของเราด้วยนะฮะพี่น้องเกษตรกรก็จะต้องลืมตาอ้าปากกันเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวติดตามกันนะครับ